สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และ Facebook ทุกท่านครับ วันนี้ผมอำพรพาเจริญมีรถอีแตนเครื่องอีซูสองสูบนะครับ ยาวประมาณเจ็ดศอกกระบะนะครับ ช่วงกระบะยาวประมาณเจ็ดศอก รวมหัวก็ประมาณเก้าศอกครับ ท่านใดสนใจก็โทรมาคุยกันได้ครับ เบอร์โทรก็เบอร์เดิมนะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม หก ห้า ห้า เก้า เก้า เจ็ด ตัวนี้เอาไปในราคา หกหมื่นห้าพัน บาทเองครับ หกหมื่นห้าพัน บาทนะ ตัวนี้ส่งฟรีให้หนึ่งร้อยกิโลแรกครับ มีค่าแนะนำให้ สองพัน บาทครับ ร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์สาขาที่สองนะครับนะ สตาร์ทลองดูครับ สตาร์ทลองขับดู <coughs> ง่ายครับ ไปเลย เป็นเครื่องอีซูสองสูบนะครับ ตัวนี้ครับ มีเกียร์ slow ด้วยนะ เกียร์ slow ก็มีครับ เบรกดี ถอยยาวไปเลย <coughs> ถอยไปครับ ถอยไป หกหมื่นห้าพัน บาทครับ กับร้านบัวสอนอำพรแทรกเตอร์นะครับ สาขาที่สองครับนะเดินหน้ามาเลย ที่นี่ยังมีรถให้เลือกมากกว่า สี่สิบ คันครับครับ โอเค พอคลิปนี้แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ